สวัสดีครับผมวันนี้ก็มารีวิว unbox นะฮะ แต่ไม่ประกอบนะครับ ประกอบอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ช่องนี้ประกอบกับรีวิว unbox กับการประกอบแยกคลิปกันนะฮะ miorine นะครับ จากกันดั้มแม่มดจากดาวพุธหรือว่า gundam witch from mercury นะฮะที่รู้กันดีเนาะเรียกง่ายๆว่านางเอก เอางี้นางเอกนะฮะตัวนี้เป็น figure rise standard คือเป็นหุ่น model นะฮะ นี่คือฉาก action ที่หุ่นตัวนี้ทำได้ มีลูกตาและหน้ามาให้เปลี่ยนนะฮะ พร้อมกับอุปกรณ์นะครับ ในบางส่วนนะฮะ ตัวนี้มันจะออกมากับตัวซูเลตต้านะฮะ ซึ่งก็มีอยู่แค่ 2 ตัวนี้ละมั้ง พวกกูเอลรู้สึกจะไม่มีนะฮะ พวกนั้นตัวประกอบนะฮะ มีแค่พระเอกนางเอกนะฮะ ก็ภายในกล่องจะมีสติกเกอร์แล้วก็ decal น้ำนะครับ ตัวนี้จะมี 1 2 3 แผงนะฮะ แล้วก็หน้าพื้นฐาน 1 หน้า พร้อมด้วย Action Base และส่วนนี้คือส่วน decal น้ำที่เป็นส่วนของลูกตา และหน้าเสริมอีก 2 หน้า ให้คุณได้เลือกใช้นะฮะ ประมาณนี้ ก็สามารถประกอบได้ส่วน decal น้ำคงต้องติดกันทีหลังนะฮะ ติดก่อนคงไม่ไหวนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำ decal นะฮะ นี่ก็คือส่วนรูปนะครับ อันนี้วิธีการติด decal นะฮะ ประมาณนี้นะ ก็ต้องไปกะเอานะครับ ตัวแผงจะมีทั้งหมด 5 แผง 1 2 3 4 5 บวกหน้า 1 6 ครบนะฮะ ไม่มีส่วนขาดอะไรทั้งสิ้น ส่วนนี้ก็คือการติดตั้งนะฮะ การประกอบนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนชุดต้องใส่ชุดก็มีติดสติกเกอร์นิดหน่อยนะ ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น action นะครับ ในแบบคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ คิดว่าไม่น่าจะมี Figure Rise Standard ตัวอื่นแล้วเขาจะไปเน้นที่หุ่นตัวกันดั้มมากกว่าเนาะ ซึ่งจะตามมาอีกทุกเดือนเลย อีกหลาย ทุกเดือน ซึ่งในขณะนี้ก็มีซีซั่น2มาด้วยแล้วก็ น่าจะอีกหลายเดือน นะฮะ มาทีละ 2-3 ตัว 2-3 ตัวนะฮะ ประมาณนี้ ของมันมีไม่เยอะนะฮะ เปิดบอกมา unbox นับแผงก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากจะดูของข้างในก่อนตัดสินใจซื้อก็ ให้ดูเรียบร้อยแล้ว ชอบถูกใจก็สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิกหรือว่าจะ Super Thanks ด้านล่างก็ได้ สำหรับคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ และขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะครับ จำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิยาเข้าไปเลือกชมเลือกดูได้ มีลิงก์ทั้งเพจและ Shopee ใครเข้าไปทางเพจบอกว่ามาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก 15% นะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ